สวัสดีทุกคน เบื่อกันหรือยังแกะอัลบั้มมา สาม คลิปแล้ว วันนี้ตามสัญญาก็คือถ้าการ์ด Hot Sauce มาแล้วเราจะมาจัดแฟ้มให้ดูนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวแกะพัสดุของอาทิตย์นี้ก่อนมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พัสดุนะคะ มาดูว่าเราสั่งอะไรกันไปบ้าง ตอนนี้เรานั่งกันที่พื้นนะ เพราะว่าแฟ้มที่จะเอามาใส่โป๊สใหญ่สุดก็จะขนาด a4 แล้วถ้าบนโต๊ะมันจะไม่พอ อยากให้ทุกคนได้เห็นแบบว่าภาพเต็มๆนะ มา ชิ้นแรก ดูแลรักษาสุขภาพ นี่น่าจะเป็นการ์ดนั่นแหละ จำไม่ได้ว่าการ์ดอะไร อ่า นี่ ก็คือหลังจากที่เราเปิดไปหกบั้ม รีวิว ไม่ได้วิดีโอพี่โน่เลย ก็เลยไป F มา <laughs> นะไป F มา ก็คือหาทำอีกแล้ว ไม่มีคนขายเดี่ยวๆ แล้วก็เลยซื้อคู่น้องเลอมา ซึ่งน้องเลอเรามีหลายใบมาก นี่ เห็นไหม โอเค ใส่ให้ดู ก็คือเราเหมือนเดิม ไวโอเลตก่อน อันนี้แยก ประเภทการ์ดแล้วว่าใครจะอยู่หน้าไหนบ้างแล้ว ก็คือตอนแรกเราจะใส่ไวโอเลตก่อน ตามด้วยอันนี้ เป็น diamond สีขาว ใส่แบบนี้ คุมไปอีกทีหนึ่งเดี๋ยวนะผิดด้าน ใส่ด้านนี้ กล้องจะโฟกัสแต่การ์ดข้างหลังกันนะตอนนี้ <laughs> แล้วเราก็ใส่ diamond ไป จะเป็นประมาณนี้ โอเค รีวิว ต่อ สั่ง repack ไปเรียบร้อย ว้าว นี่เป็นของแถม ของแถม jaemin อ๋อ เป็นพัสดุแลกการ์ดนะคะ โอเค ขอบคุณที่มาแลกกันนะคะ ก็คือเอา อันนี้ เอ อาร์ jeno ไปแลก jaemin มา ตั้งใจให้ดู โอเค ต่อ ไปแลกการ์ด เอา jeno ไปแลก jaemin มา ชุบ ตอนนี้บั้มจีเวลเราครบแล้วนะ เหลือ บอลลิง เหลือบอลลิงที่ยังไม่มี กับเทรซี่ เทรซี่ของ jeno โอเค ต่อไป อ่า giveaway หรือเปล่า คาดว่าน่าจะเป็น giveaway ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ไหมใช่ เป็น giveaway กัดกัด โอเค เป็น postcard นะคะ การ์ด น่ารักมาก แฟ้มแฟ้มแฟ้ม ที่เขาใส่ postcard ไปไหนเนาะ ตอนนี้คือของเยอะมากห้องรกเลย อ๋อนี่ใช่ไหมอ๋อนี่เก็บแล้วก็คือเอามาใส่ที่เดิม แฟ้มใส่ giveaway โอเค น่ารัก อ่ะผ่านไปหนึ่งแผ่น ต่อไป ก็น่าจะน่าจะการ์ดเหมือนกัน โอ้ยเห็นแล้ว การ์ดคาเฟ่ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตคือ แสงธรรมชาตินะทุกคนมันก็จะแบบมืดบ้างสว่างบ้าง การ์ดคาเฟ่ที่บอกว่าไปดิวมา ทุกคนเห็นไหม โฟกัสอีกแล้ว นี่ คาเฟ่ jeno jaemin ไม่มีตำหนิเลยกริบมากโอเค ก็คือเราเตรียมเฟรมไปแล้ว นะ นี่เรียงไว้แล้วเตรียมเฟรมไปแล้ว ก็คือสองอันนี้จะเป็นของ jaemin jeno วิธีการใส่ของเราก็คือเดี๋ยวเรียงใหญ่ก่อน เราใส่อย่างนี้แล้วใช่ไหม แล้วเราก็เอา เฟรมการ์ดมาเทียบ แล้วก็เอา diamond มาคุมนี่ น้องจะได้ไม่เป็นรอย แบบนี้ น่ารัก โอเค jaemin jaemin เป็นกระต่าย นี่ น่ารัก นำเสนอพี่มาร์คมากของพี่มาร์คเป็นแตงโม นี่พี่มาร์คเป็นแตงโม โอเคกล่องต่อไป แน่นมาก อ่าอันนี้เป็นการน้องซัง การน้องซัง โอเคเราจะเริ่มจากตรงไหนดี ไม่กล้ากรีดกลัวโดนน้อง แน่นมาก แค่แกะพัสดุก็ หลายนาทีแล้วเนี่ย เนี่ย อ๋อมีของแถมด้วย โอเค อึนซัง เป็นการอัลบั้ม Beautiful Scar การ์ดเลย คือหนามาก น้องอยู่นี่เลยอ่ะใส่ไว้นี่ก่อน นี่ โอเค กล่องสุดท้าย ว้าวสติกเกอร์ของแถมมากมาย มีของแถมสติกเกอร์ อ่า การ์ดอีกเช่นเคย อ่านี่ก็การ์ดอึนซัง ใส่เฟรมการ์ดมาด้วย โอเค อันนี้ก็การ์ดบ้านเหมือนกัน อุ้ยดู โอเค อ่ะ ได้ อ่ะนี่ด้วยกัน นี่ โอเคต่อไปซองสุดท้าย ต่อไปเป็นซองนี้ซองนี้แกะแล้ว เป็นพัสดุแรก แลกการ์ดกับแลกโปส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  poster อืม poster พับ นะแกะตรงไหน อ๋อมันดีมาก อันนี้ต้องเกาะแกะก่อนเพราะว่ามันเป็นแบบของแรกฝั่งตรงข้ามก็จะได้เออสบายใจว่าของถึงแล้วก็เลยแกะแล้ว แต่ยังไม่ดูข้างในนะ โอเคโอ้ยแถมของมาเยอะมาก มามาเรามาดูของแถมก่อน ของแถม น่ารักเป็น jaemin เพราะว่าเราเอาการ์ดชิลลิ่ง jeno ที่เราเปิดเกินมาหนึ่งใบเอาไปแลกเป็น jaemin เป็นสติกเกอร์โอเค ใช่มีโป๊สด้วย ส่วนโป๊สนี่ก็ โป๊สเราเอาแฮชานแฮชานชิลลิ่งไปแลกมา นี่เป็นแลกเป็น jaemin เอาแฮชานไปแลกเป็น jaemin มา นี่ สวยงามอุย ส่วนอันนี้เป็นการ์ด การ์ดที่เอา jeno ไปแลกมา ชุบเขาทำมาน่ารักมาก นี่ ทำมาน่ารักมาก เดี๋ยวนะแกะตรงไหนอ่านี่ไงทำเป็นแบบปึ๊บนี้ นี่เป็น jaemin ชิลลิ่ง เดี๋ยวใส่ ใส่นี่ก่อน ชิลลิ่ง น่ารักมากเลย แต่โฟกัส แต่การ์ดข้างหลัง อ่า นี่ น่ารักมาก โอเค ครบแล้ว มา เราไปจัดแฟ้มการ์ดกันดีกว่า เดิม ชินน้ำมันโลเดี๋ยวนะแป๊บนึงเรามีแฟ้มแบบเนี้ย สีขาวแบบเนี้ยทุกขนาดเลยนะ ก็คืออย่างอันนี้จะเอาไว้ใส่ photocard แบบสี่ช่องใช่ไหม แล้วก็ส่วนอันเนี้ยซื้อมาจากมูจิจะเอาไว้ใส่พวก postcard ที่เป็นพวก official ก็จะใส่แบบว่าที่เป็น postcard แบบอย่างนี้กับ postcard อันใหญ่ได้อันนี้ของมูจินะคะเดี๋ยวแนะนำแฟ้มก่อน จะใส่เนี่ยใส่ของพวกนี้ได้ แล้วก็ขนาด a4 a4 อันนี้ซื้อจาก Office Mate นะคะ a4 แล้วก็ตามด้วย a สามเว้ย a สาม นี่ a สาม a สาม อันนี้ซื้อจาก Shopee จะใส่พวก poster อันใหญ่ a สาม แล้วก็มีขนาด a สอง แล้วก็ a หนึ่ง บวกที่จะเอาไว้ใส่ poster ใหญ่ของ เอส เอ็ม เพราะว่าถ้าจะเป็นขนาด a หนึ่ง ปกติก็คือถ้าไม่มีบวกก็คือจะใส่ poster ของ เอส เอ็ม ไม่ได้ poster เอส เอ็ม ก็จะใส่เอ้ยมันจะมีขนาดใหญ่กว่าปกติ มาเรามาใส่ poster กันก่อนเดี๋ยวนะแกะตรงไหนนี่อันนี้ซื้อจาก Shopee นะคะ ขนาด a สาม ใส่โปสพับเหนียวมากนี่โปสพับไม่มีเลยโปสพับอยู่นี่เราต้องใส่ออกมาก่อน โอเค อ่ะ อันนี้เป็นชิลลิ่ง jaemin อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ชิลลิ่ง jeno อันนี้เคซี่ jaemin อันนี้บอลลิงบอลลิง jeno ก็คือตอนนี้ขาดเคซี่ jeno บอลลิง jaemin อ่ะชิลลิ่งครบแล้ว โอเค อันนี้ของ G เวลใส่ขนาด a4 ไม่ได้ ก็ต้องเป็น a สาม เพราะว่าทำ เอส เอ็ม ทำมาใหญ่กว่า a สี่ อ่านี่เป็น jeno โอเค มา เริ่มกันเลยเดี๋ยวจะโตอันนี้ใส่เคซี่อันนี้เข้ามาใกล้ๆเคซี่บอริงบอริงอันนี้เป็น jaemin ชิลลิ่งต่อไปเป็นชิลลิ่ง jaemin ข้างนอกฝนจะตกในฟ้ามืดแล้วต่อไปเป็นจีเบลโอเค สวยงามเดี๋ยวเปิดให้ทุกคนดูก่อน ขนาด เอ สาม นะคะ ก็จะใส่ได้พอดี สวยงาม แต่ถ้าเป็นโป๊ใหญ่ต้องเป็น A บวกนะ เอ หนึ่ง บวกใน Shopee มีขายอยู่ นี่ ครบ ผ่านไปหนึ่งแฟ้มอ๋อเดี๋ยว อันนี้สามารถใส่รูปได้ อือแน่นมาก สามารถใส่รูปได้หารูปมาใส่ รูปอะไรดี รูปจาก giveaway ของทุกคนแหละ รูปไหนดีอะ อืม ไม่รู้จะเอารูปอะไรอะใส่รูปนี้ไปก่อนแล้วกันพี่โน่ รอๆดิ ไม่รู้ว่าใส่ได้ปะ ใส่ได้ไหมว้าวใส่ได้ด้วย โอเค เป็น giveaway จากทุกคนนะที่เอามาใส่ ใส่หน้าด้านหลังเลย นี่ มองเห็นไหมทุกคนนี่สามารถใส่รูปได้ตรงนี้ แล้วก็เราก็เอาสติกเกอร์มาแปะก็ได้ โอเคแล้วแต่ความสามารถ ทางด้านศิลปะของแต่ละคนนี่อย่างนี้โอเคผ่านไปหนึ่งแฟ้มอันนี้ขนาด เอ สาม นะคะ ต่อไป a4 a4 ขนาด a4 อันนี้ซื้อจาก Office Mate พวกร้านเครื่องเขียนทั่วไปก็มี poster poster a4 ไม่ค่อยมีนะ มีแค่ของเราเพิ่งมาเก็บใช่ไหมเราก็เลยมีแค่แค่นี้ที่เป็น Season Greeting เดี๋ยวก็คงจะมีมาให้เก็บเรื่อยๆ แต่ของพี่คุณเยอะมากเก็บมานานแล้ว เก็บมาปีนึงแล้ว ตอนพี่คุณก็คือแน่นมาก นี่กะว่าถ้าสมมติอันตัวนี้ work หรือว่าตัวนี้ work ก็จะเอาของพี่คุณมาใส่เพราะว่าตอนนี้ พี่คุณแน่นมากแบบหนักมากแบบแน่นแบบ น้องแน่นไม่ไหวแล้วเนี่ย a4 ของพี่คุณคือเยอะมาก ก็อาจจะเอาแบบเปลี่ยนมาใส่แบบอย่างนี้เพราะว่ามันง่ายกว่าด้วย นี่เรามีแค่สองอันอันนี้ขนาด a4 นะคะ หาซื้อได้ทั่วไปเลย ที่เลือกเป็นสีขาวเพราะว่าชอบ แค่นั้นเลย ก็สามารถเอาสติกเกอร์ต่างๆมาแปะได้น่ารักผ่านไปผ่านไปอีกหนึ่งแฟ้มต่อไปเป็นแฟ้มขนาด A น่าจะ เอ ห้า ไหม น่าจะ เอ ห้า นะ อันนี้ซื้อมาจากมูจิแปดสิบห้าบาทเผื่อใครจะไปซื้อตาม เนี่ยเขาจะเขียนว่า photo postcard holder โอเคมาใส่ให้ดูเลย คลิปนี้ยาวมาก ไม่เป็นไร นี่มันจะมีลักษณะแบบนี้ ใสๆแล้วก็มันจะมีช่องแบ่งข้างๆด้วย เห็นนะนี่มันจะใส่จากด้านบน แล้วก็ถ้าเป็นแบบขนาดเหมือนสี่คูณหกเนี่ยก็จะใส่ด้านข้าง มามาเลย โอเคทุกคนเห็นไหม แค่นี้การเก็บ <laughs> ยิ่งใหญ่มาก อันนี้รู้สึกจะใหญ่กว่า ใส่ไม่ได้ อันนี้ใส่ a4 ใส่หน้าแรกเลย น้องสติกเกอร์ ต้องหาที่เก็บดีๆ เดี๋ยวน้องยับ เราจะเริ่มจาก อะไรดีอะ Candy Wrap ที่เราชอบแล้วกัน Candy Wrap ที่เราชอบจะเริ่มใส่จาก Candy Wrap ลองก่อน ไม่รู้จะได้ไหมด้วย นี่ได้แล้วพอดีเลย โอเค น่ารัก แล้วก็ เอาลอยเอาลอยหน้าแรกเลยไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่าอุ้ยน้องใส่ได้ นี่อุ้ยแต่เหมือนว่ามันจะใหญ่กว่า นี่ปะนี่ได้ไหม นี่ได้อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะเลย ไม่ได้มันด้วย โอ้เป็นแบบเดี๋ยวหารูปสีของน้องคนอื่นมาใส่แทน ให้ทุกคนเอาไม่ออก เมื่อกี้ก็มีตู้ไม่จะอันนี้ไม่น่ารัก นี่ มาใส่ในนี้จะได้ดูเต็มขึ้นนั่นโอเค โอ้เข้าใจแล้วถ้ามันไม่มีที่กั้นมันก็จะลง เดี๋ยวหาที่ใส่ของ สงสัยได้ใส่ใน a4 ใส่ไปก่อนเดี๋ยวหาที่ลงให้ โอเค พวก standee อะไรเงี้ยก็ใส่ได้เหมือนกัน โอ้โอ้โอ้ ไม่ยอมโอ้ my god โอเคได้แล้ว ต้องพยายามใส่นิดนึง standee ได้ อันนี้ได้ไหมลองสิโอ้ได้ด้วย พอดีเลย อืม เออดี work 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 เดี๋ยวย้ายไปคุณเดี๋ยวไปซื้ออีกอันนึงมาเอาไปคุณใส่ในนี้ดีกว่า เพราะว่าเอากระโปรงเป็นแนวนอนใช่ไหมเวลาเราเปิดดูมันแบบ อย่างนี้เปิดดูเราถนัดกว่า อืมใช่ ใส่ได้เลยสติ๊กเกอร์ สอง ส่วนโปสเตอร์แถม part หนึ่งก็มันเป็นยาวๆใช่ไหมก็ไว้ในไว้ในบ้านแหละอ่า อันนี้คือแฟ้มมูจิ a ห้า นะคะ ใส่ postcard แนวตั้งแนวนอน อุ้ยแล้วว่า work เลย ดี น่ารัก ใส่ standee ได้ ใส่ photo pack ได้ โอ้ยเกือบเต็มแล้วเนี่ย <laughs> โอเค ต่อไปเป็นพระเอกของเราในวันนี้ ก็คือน้องชินนามอนโรในที่สุดเราก็ได้ใช้แล้ว ซื้อมาสักพัก เมื่อวานพีอันนี้ไป อะไรนะ nct Dream Hot Sauce เอ็ม ดี มีแฟ้มขายด้วย <laughs> ซึ่งก็พีแฟ้มไปเพราะว่าอยากได้การ์ด เดี๋ยวมาดูของจริงว่าเราจะสามารถใส่ photocard ได้ไหม เพราะว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างก็บอกกันอยู่ว่ามันดูดดูดการ์ดเนาะ นี่น่ารัก มาเราเตรียม เราเตรียมรูปไว้แล้ว ใส่ได้ไหม อุ๊ยหลวง จะใส่ได้ไหมใส่ได้แหละแต่น้องแน่นมากเลยอะกลัวกลัวขาด อืมทำไม อ้าว น้องไม่เข้าแป๊บนึงนะ โอเค นี่ น่ารัก ก็เป็น เป็นแบบใสๆอย่างนี้ มา หน้าแรก เราคิดไปแล้วว่า หน้าเนี้ย เราจะใส่คาเฟ่ทั้งเจ็ดใบ เราก็เลยอันนี้ก็ต้องหาการ์ดอื่นที่ไม่เกี่ยวมาใส่ ก็คือเป็น giveaway จากทุกคนแหละ เอามาใส่ จัง ประมาณนี้ แล้วก็หน้านี้จะใส่คาเฟ่ ซึ่งคาเฟ่เราเตรียมไว้หมดแล้ว โอ้ยแต่มันเลื่อนเลย โอ้น้องมีความลื่น น้องมีความลื่น มีซอง ไม่ใส่ด้านนี้หรอ ไม่มันน้องมีความเลื่อน ภูมิใจนำเสนอเซตนี้ น่ารักมาก คาเฟ่ทั้งเจ็ดใบพร้อมใส่เฟรมการ์ด น่ารัก เย้ ต่อไปเป็นการ์ดอื่นๆ เราจะไม่เรียงตาม template นะ เพราะว่าเราไม่ได้สะสมครบทุกใบ เราจะเก็บเฉพาะใบที่เราชอบ เราก็จะเรียงตามใจฉัน ก็คือเซตแรกเราจะใส่ Candy Lab ก่อน เราได้ทำการเรียงไว้แล้ว โอเค Candy Lab Candy Lab เป็นเซตที่เราชอบที่สุดละ น่ารัก Candy Lab Candy Lab ต้องจะเต็มก่อนแน่ นี่ก่อน นี่ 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 เพื่อน ยังขาดฟูมฟูมยังไม่ส่งมาจากเกาหลี นี่นะ เดี๋ยวพอฟูบูมาเดี๋ยวค่อยขยับขยาย อ่ะ ฟูบูรู้สึกจะมีหกใบ ใช่หกใบ แล้วก็ญี่ปุ่นอีกสองใบ แต่ญี่ปุ่นไม่แน่ใจว่าจะหาซื้อได้ไหม งั้นเราเว้นที่ก่อนเนาะเว้นที่ไว้ หรือว่าไม่เว้น เดี๋ยวมาเราก็ค่อยขยับขยายกัน ต่อไปเป็นเซตโฮโลแกรม ที่เราชอบโฮโลแกรม นี่เราเก็บมาเดือนเดียวเองเนี่ย ก็รู้สึกว่าเยอะเหมือนกันนะ ก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ โอเค โฮโลแกรม เสร็จแล้วเป็นอะไรดีล่ะ เป็นอันนี้ เป็น Cash B Cash B เรายังขาด สองพันสิบแปด ของ jaemin หายากมาก มีแต่ jeno ตอนนี้ เป็นที่ไว้ อืม ต่อไปเป็น Season Greeting ก็ต่อไปเป็นอะไร เป็นการ นี่ชอบที่สุด เซตนี้คือ เซตพระเจ้าสร้าง ทั้งสวยและก็ราคาถูก ตอนนี้ขาด jaemin เยียบก jaemin หาไม่ได้ โอเค อ่ะเป็นที่ เป็นที่ให้ jaemin เป็น เป็นการ์ดบั้ม เป็นการ์ดบั้ม ส่วนใหญ่จะเป็น เมนู jaemin นี้ยังไม่ได้เริ่มเก็บเลย ก็หาไปเรื่อยๆ เจอเมื่อไหร่ก็ซื้อ โอ้ทุกคนจะเต็มแล้วอะ จะใส่พอฮอตซอสใช่ไหมเนี่ย อันนี้ที่ขั้น ไม่แน่ใจจะใส่ได้ไหมแต่คิดว่าจะใส่ได้นะ โอ้พอดีเลยอะ พอดีแบบพอดี พอดีพอดีเลย ต่อไปเป็น hot sauce hot sauce นะพายับแล้ว hot sauce ที่มีอันน้อยนิด ยังไม่ครบ ก็ เคซี่ก่อน เคซี่ บอดี้ยังไม่มี แล้วก็ชิลลิ่ง ชื่อวิงชื่อวิง แล้วก็ลอง repack ด้วย โอ้ทุกคนจะเต็มแล้ว นี่ยังไม่รวมการ์ดค่ะเอการ์ดพิเศษพวกกูดนะเนี่ยที่ยังไม่มาส่ง อู้เต็มแผ่นสุดท้ายพอดีเลย โอ้ทุกคน สุดยอดอะ ดีแล้วที่ซื้อแฟ้มของ เอส เอ็ม ไป ใส่ไม่พอจ้า น้องชินนามอนโล พอดีเลย หมด เหลือแผ่นสุดท้าย เดี๋ยวขอขอให้เข้าที่ อ่ะ อ่า เปิดให้ทุกคนดู นี่น้องอย่าเลื่อน นี่ น่ารัก ชอบหลังการ์ดมาก ครบ โอเค สำหรับวันนี้หมดแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาดูกัน ตอนนี้คลิปยาว ห้าสิบนาทีละ <laughs> โอเค ครบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ คอมเมนต์คุยกันได้นะ ขอบคุณมากค่ะ ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์มาได้เดี๋ยวเราตอบอยู่แล้ว ตอบไปด้วย อยากคุยกับทุกคนเลย บ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ